สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาปิ้งย่างไร้ควันรุ่นเล็กนะฮะขนาด สามสิบ ลิตร เล็กนะครับสามารถติดท้ายรถไปได้นะครับหรือที่บ้านนะครับที่บ้านมีการ นั่งกินนั่งทานกันนะครับเราไม่ต้องใช้ใหญ่ครับใช้เล็กๆนะครับก็ขนาดขนาดสามารถพับใส่รถได้หรือมาตั้งที่ บ้านเรานะครับปิ้งเล็กๆน้อยๆกินไร้ควันนะครับไร้ควันมันจะสุกไวนะครับแล้วก็เวลาปิ้งเข้าไปก็เราไม่ต้องสูดสูดควันพิษนะครับก็ลองชมคลิปดูก่อนนะครับถ้าสนใจก็โทรครับเอาไว้ไปปิกนิกนะฮะไปปิกนิก ตามชายทะเลหรืออะไรที่เขาใช้ถ่านปิ้งได้เนี่ยนะครับเราก็ติดพับใส่รถไปนะครับก็ลองชมคลิปนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube เนี่ยก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะทางเบอร์นี้ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปแล้วชมคลิปแล้วถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเตาปิ้งย่าง ใช้ถ่านไร้ควันนะครับรุ่นขนาดกระทัดรัดนะครับเล็กๆน่ารักนะครับสามารถอถอดขาได้แล้วเอาใส่เอาใส่ท้ายรถไปปิกนิกได้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กนะฮะขนาด สามสิบ ลิตรนะครับก็ไร้ควันก็เพราะว่าตัวตะแกรงจะอยู่ด้านด้านตรงกลางนะครับเป็นตะแกรงปิ้งอยู่ตรงกลางแล้วก็ใส่ถ่าน ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านอยู่ด้านข้างสองข้างนะครับ มีถ่านใส่ถ่านด้านข้างสองข้างนะครับแล้วก็เวลาใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วครับปิดเลยปิดฝาเลยนะครับ นะครับปิดฝาอย่างนี้นะครับ ความร้อนก็จะอยู่ในนี้นะครับก็จะประหยัดถ่านแล้วก็ไม่มีควันนะครับส่วนด้านในก็จะมองอาอาหารที่เราปิ้งได้ด้วยนะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างคุณลูกค้าจะมี มีช่องนะมีช่องสำหรับเปิด เพื่อให้อากาศเข้านะครับหรือเอาขี้เถ้าออกก็ได้นะครับอันนี้เวลาเปิดอย่างนี้นะครับมีสองข้างนะครับถ้าเปิดอย่างนี้ให้อากาศเข้าก็จะเหมือนว่าเร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไฟมันแรงแล้วเราจะอุ่นๆก็ปิดซะนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ ปิดไม่ให้อากาศเข้า ไฟก็จะอ่อนลงนะครับส่วนด้านล่างนะครับสังเกตคุณด้านล่างครับตรงนี้ครับด้านล่าง นี่ครับตรงนี้คือช่องที่น้ำมันที่จะไหลลงมานะครับ คุณลูกค้าก็หาภาชนะรองข้างล่างนะครับ รองข้างล่างนะครับอ่านี่ครับ ที่เร่งไฟมีสองข้างนะครับด้านข้างสองข้างเลย อ่านั้นข้างสองข้างเลย ครับน่ารักมากนะครับสำหรับเอาไปปิกนิกนะครับไปปิกนิกต่างจังหวัดเนี้ยเกิดเราไปปิ้งตามมีตั้ง ทำเป็นเต็นท์นอนกันเงี้ยเวลาเราปิ้ง ควันก็ไม่รบรบกวนคนอื่นนะครับดีต่อสุขภาพเราด้วยนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพคนที่อยู่ข้างเคียงอันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับสามสิบลิตรนะครับนี่ครับขาตัวขาตัวนี้ถอดได้นะ อ่าเวลาถอดขาเนี่ยก็เอาขามาใส่ใน ในถังนี้ได้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ